เฮ้ย ตัวสีแดง กดปุ่ม ลงนี้ โอ้ อยู่ข้างล่างมีอะไร โอ้ เฮ้ย เยี่ยมเลย เฮ้ยกับดักทูมาแล้ว กับดักทู อ้าวปลาไตเปล่า เฮ้ย มันพิซซ่า เจอแล้ว เฮ้ย โดน โอ้ มันตามมา โอ้ ตรงนี้ยาก โอ้ โอ้
ยากมาก
โอ้
กว่าจะสำเร็จ
อุ้ยโดน มันต้องไปทางไหน ดู เฮ้ย มัน มาหาพิก้า ต้องมา อุ้ยเราตาย เดี๋ยวเราเล่นอีกครั้งหนึ่ง ยังไงอ่ะ เราต้องไปทางไหนอ่ะ อีกครั้ง ทางนี้อ่ะ เนี่ย เจอทางแล้ว ดูน ทางไหน ทำยังไงอ่ะ มืดเลย มืดเลย วิ่งไปชนเขาเลย ไม่โดน
พูดคนเดียวก็ได้เหรอพิซซ่า
มันมาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหโห เฮ้ยมันตามมาได้อ่ะ มันลองดูโอ้ นี่เราผ่านแล้ว ห้ามโดนน้ำสีเขียวข้างล่างนะ
เสร็จแล้วเหรอ
แต่เส้นนี้มันเดินยาก
อ่างั้นทิ้งก่อน
โอ้ นี่ไง ว้าวได้แล้ว ก็ได้แล้ว โอ้ อันนี้เลย อันนี้จะผ่านเลยนะ นี่จะผ่านไง เฮ้ยลง ต้องห้ามโดนเบอร์ กระสุนนะ
มาแล้ว
มีกระสุนด้วยนะ
แล้ว
เดี๋ยวถ้าเพื่อนโดนอ่ะ
โนเบล
เราต้องตายนั่นไง นี่ไง มาเพื่อน อ้าวเพื่อนโดน เราก็ตายเลย ทำไม เฮ้ย เฮ้ยเราต้องห้ามตายแล้ว อ้าวเพื่อนเขาโดนอ่ะ เราไปรอข้างหน้า โอ้ ถ้าเราตาย โอ้ นี่ไง
มาเร็วมา
นี่ไง
มาเมื่อยแล้วนะ
ไป ขึ้น ขึ้น
ใส่ตุงตุงกางเกงหน่อย
ขึ้นขึ้นเร็ว ว้าว
จ้าจ้าจ้า
เพื่อนยังไม่มา
จ้าใส่กางเกง
เย้
ไม่กล้าอ่านแล้วอ่ะ
มันมืดเลยอ่ะ
ไม่กล้าอ่านแล้วอ่ะ
ไม่กล้าอยู่ กล้าเองอยู่
อืม
โอ้มองมาโอ
นี่เรามาเอามา
้ ไป
ขอไป
ไป ไป ก็บอกว่า
โดนนะ
มันมานะ
บอสเลยใส่แขนหน่อยครับ
มันจะมีสู้ด้วยนะ
ซื้อบอส
เฮ้ยมันมา ทางนี้อ่ะ
มาเป็นคุณยายใส่แขนกันใส่แขนกัน
มันจะได้ยังไงอ่ะ
เป็นบอสแล้วเหรอ
ก็จะไปได้ยังไงอ่ะ บุนี่
สวยจังเลยนี่
นี่ตรงนี้ยาก
บอสอันนี้ของก้าหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้ยาก
จัง
นี่ไง ตรงนี้ยากอ่ะ
ขยับไงครับ
โอ้ มันมาแล้ว
สปอตอะ
เราก็คูแล้ว นี่เราชนะ
อะไรครับ
มุ้ย โง่ตก
ตุ้มตำอะไรครับ เอาไปเบล กางเกงครับ
เล่นกันโอ้เพื่อนนะ
กางเกงก่อนใส่กางเกง
เราตกไง
ตุ้มตำเหรอ iPad เหรอ บองบองเหรอเอาบองใช่ไหม เอาตุ้มตำตุ้มตำ
โอ้โห ตรงนี้น่าจะยากเลย มันยากแฮะ
ตุ้มตำตุ้มตำ
เอ้าเราไม่ดู
ต้องมาซ่อมแล้ว มาล้างแก้ว
เราต้องจำไม่ได้พี่แก
ตุ้มตำ
นี่ไง นี่
มา
เดินทางเลเซอร์อ้าวตก ตายเลย มันตาย
เป็นคุณยายเหรอ บอสมาหนึ่งสองสาม
เร็ว เฮ้ยมัน โอ้ เอานี้ก่อน
<laughs>
เร็วเราต้องดัน
พี่กั้น
ดัน
ตายแล้ว
เร็ว กระตุ้น เฮ้ย
เราต้องจับ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย นั่น เฮ้ย ถึงยัง โอ้ เสียงดัง นี่นะ ลุยเราตูน มันแหลม
ไม่รู้เด้อ
อ๋อเราไปเร็วเกินไง
อาปือกับ
เอาเราตาย
อาปือที่จะ กลับบ้าน
เร็ว เฮ้ยมันไม่มาแล้ว นี่ไงเราชนะเอาเราตาย นี่มีปืนให้ เก็บด้วย แต่ก็ยังตังไม่พอ เร็วแต่ เราต้องทำอย่างนี้นะ รีบขึ้น เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย นี่ไง นี่ยาก นี่ยากไง นี่ตรงเนี้ย เนี่ยมันตาย เราจะตายนะเรา คอยดูนะ ไม่มีคนมาดูเดี๋ยว โอ้มันโดนน้ำฟาดไปอ่ะ โอ้มันไม่ตายขึ้นมาเลย เนี่ยตรงนี้ยาก มาแท็กครับ โอ้ ทุกคนเรามองเห็นไหม โอ้ยตรงนี้มีลิฟต์ เอาไป นั่งลิฟต์ก่อน โอ้ โอ้ ลาวาอยู่ข้างล่างสีแดง ว้าวตาย
ไหน ก็ได้
ตาย
ไป
นี่ไงเรามีลิฟต์ด้วย ตาย โอ้ยมันตาย โอ้ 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 โอ้โห เนี่ยมันชอบตาย
ไหน
เดียว เร็วโอ้ ขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เราอย่าลืมตรงนี้ ก็ไม่ลืมนะ ลาวา เร็ว เร็ว ขึ้นบันได เร็ว โอ้ตรงนี้ยากนะ
ตรงนี้ไปไหน ตรงนี้ไปไหน
โอ้ ตรงนี้ยาก
ตรงนี้เรื่อง
ก็ต้องถ่ายคลิปเอง โอ้ มันตามมาแล้ว อาเบลเคยพูดนะ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โหนะ นี่ไง นี่ไง โอ้ โอ้ มันมาทางไหนอ่ะ โอ้นี่มา โอ้ ต้องไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ไง ขึ้น นี่ชนะ นี่
ชื่ออะไรนะ
ถึง นี้แล้ว